อ่ะสวัสดีนะครับผม อ่า สวัสดียามเช้ายามเช้าเนาะ ตอนนี้โอ้โห ตอนนี้เริ่มเริ่มจะมีหมอกแล้วนะครับนี่ อากาศเริ่มเย็นนะครับ ช่วงนี้นะครับ อ่ะนะครับก็ ได้ให้มาดูล้อตัวนี้หน่อยนะครับ ตัวนี้อ่าเป็น M ห้าพัน นะครับ หรือ M หกสอง หกสิบ อะไรพวกนี้นะตัวเดียวกันนะครับเนี่ยครับใส่กันได้ล้อตัวนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็นวงสี่สิบหกนิ้วนะครับนี่ นี่อันนี้ดามอย่างดีนะครับ ก็พี่เขาบอกว่าขอเร่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ จะไปลุยนะครับ จะไปลุยน้าลมแต่ไม่รู้ลมยังไงนะแต่ก็บอกแล้วว่าถ้าลมยาวๆนี่มันอาจจะลุยไม่ไหวนะเพราะว่าสาเหตุทำไมถึงลุยไม่ไหวเพราะว่ารถมันจะยกล้อนะครับถ้าเราถ่วงไม่ได้เนี่ยคือมันจะจบเลยนะครับ สำหรับบางคนที่เอาไปใช้เนี่ยคือมันลุยไม่ได้คือลมยาวๆอะไรเงี้ยเพราะว่ารถมันยกล้อคือเราถ่วงน้ำหนักมันไม่ได้นะครับล้อมันยกนะครับตรงนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับ ถ้าลมลึกยาวตลอดเนี่ยไม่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 แนะนำให้เอาไปปั่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำให้เอาไปไปย่ำดีกว่านะครับ อ่าแต่ถ้าลมเป็นเป็นหัวนาท้ายนาเป็นเตาเบ้าตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยโอเคอยู่นะครับ เพราะว่ารถมันยกล้อเหมือนในคลิปที่ผมลงให้ดูนะครับ ถ้าจะไม่ให้ยกล้อเราก็ต้องถอยหลังแต่ถามว่าถ้าคุณถอยหลังทั้งแปลงเลยมันก็ไม่ไหวนะครับมันก็จะเสียเวลานะครับ ก็แนะนำก็คือว่าถ้าลมมาก ลมลึกนะลมเยอะลมตลอดทั้งพื้นเสมอทั้งพื้นไม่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 แนะนำให้เอาไปตีไปปั่นนะครับ อ่าเอาไปย่ำเอาไปย่ำโอเคเลยนะครับให้ลมขนาดไหนก็ไปได้นะครับเพราะว่าโรตารี่เนี่ยน้ำหนักมันเยอะนะครับผมต้องบอกงี้ก่อน อย่างที่ผมไปทำคลิปให้ดูนะครับว่าเออเวลาย่ำเนี่ยเวลาลมนะลมลึกลึกจริงๆนะลมก็ถึงบันไดรถเลยนะครับก็ไปได้สบายนะครับไม่ไม่ไม่ได้มีสถานอะไรเลยนะครับ อ่ะก็ตัวนี้ เป็นล้อใหญ่นะตอนนี้โหเดี๋ยวผมดูความสูงก่อน ให้ดูนะ ว่าไอ้วงสี่สี่นี่ผมว่าใหญ่แล้วนะที่ใส่ยันมานะครับไอ้นั่นสูงเกือบเมตรสี่สิบนะครับ อ่ะไอ้ดูตัวนี้มั่ง ดูนะยอดไป โอ้โห เมตร สามสิบหก เออมันก็ไม่สูงเท่าไหร่นะเมตรสามสิบหก ห้าสิบสามนิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ ใช่เปล่าวะเฮ้ย นี่นี่วัดผิดใบโอ้โหแหม่เมตรสี่สิบนะครับเมื่อกี้มันวัดเฉียงไปหน่อยนะครับ ใบมันไม่ลงตัวเมตรสี่สิบนี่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 สูงห้าสิบห้านิ้ว อ่าผมนึกว่าเอ๊ะมันทำไมมันสูงก็พอกันกับวงสี่สี่เลย ที่แท้วัดผิดใบนะครับ อ่ะก็เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจเนาะก็ลองทักเข้ามาครับตอนนี้คิวงานก็เยอะเยอะนะครับ คนโทรมาก็อยากจะได้กันเลยนะครับช่วงนี้ก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับก็คือ เช้า ทำงานสองโมงนะครับ เลิกเที่ยงคืนทุกวันนะครับ อ่าไม่ใช่ว่าผมไม่รีบนะผมก็รีบนะครับใครก็อยากได้นะครับตังค์นะครับอ่าต้องพูดอย่างนี้นะครับ อ่า ก็รีบ เนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยเนี่ยไอเนี้ย มันจะมีอีกสองคู่นะจะเป็น เอ็ม หกสอง นะครับ อ่า เอ็ม หกสอง อะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ ไอตัวนี้จะเป็นอ่า แอล สามสี่ สามสี่ สามหก สี่ศูนย์ เนี่ยสเปคเดียวกันนะครับ วงจะโตนะครับเดี๋ยวให้ดูโตเท่าไหร่ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะไป ไปปั่นนานะเดี๋ยวผมจะทำคลิปไปดูนะอันนี้นะโลมจริงนะเจ้าของบอกว่าไม่ไหวนะครับถึงก็ต้องให้ไปช่วยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปกับช่างหนูนะครับแล้วรถเจ้าของเขาด้วยเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ เนี่ย ดูดิ มันเมตรยี่สิบสอง เมตรยี่สิบเนี่ยเมตรยี่สิบสองประมาณเนี้ยนะครับ ความสูงนะครับ ก็ไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะตัวนี้ก็ L อ่า แอล สี่สิบ แอล สามสิบหก นะครับ เนี่ยนะครับก็ อันนี้เดี๋ยวรอทำสีเนาะตอนนี้ อ่าแล้วก็มีตัวนี้ ไอตัวนี้ แอล ยี่สิบสี่ นะครับยี่สิบสี่ศูนย์สอง อ่าให้ดูความสูงหน่อยนะครับ ตัวนี้ แอล ยี่สิบสี่ วัดผ่าศูนย์กลาง เท่าไหร่วะเนี่ย ประมาณคร่าวๆนะเมตรสิบหกเซน นะครับ เมตรสิบหกเซนเป็นวงสามหก อ่ะเนี่ยนะครับก็ประมาณเนี้ยนะครับ ก็อันนี้ รอคิว มารับ นะครับ อันนี้น่าจะส่งทางเชียงรายนะครับไปทางนู้นนะครับ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวพี่เขามารับ แอล ห้าสิบ อันนี้ผอองค์การนะครับอันนี้ ยันมา นะครับยันมา สี่เก้านะครับพร้อมเหล็กรัดนะเหล็กรัดอยู่นู่น นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้าถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาเลยครับสวัสดีครับผม